ชาวลัคนาราศีกุมคะ บางคนเนี่ยก็บอกว่าในเดือนกันยายนที่ดาวเสาร์ย้ายแล้วนะคะ มาทับนะคะ มาทับลัคนาของชาวราศีกุมแล้วมากุมกับดาวราหูนะคะ พระราหูเนี่ยในเรือนของตัวเองเนี่ยบางคนบอกว่าเป็นโชคดี บางคนจะอ่านว่ามันเป็นโชคร้ายมาแล้ว เพราะว่าเป็นเสากุมลักกับราหูกุมลักนะคะ อันเนี้ยมันจะยังไงกันแน่นะคะ มันมีหลายกระแสมากๆนะคะ ถามว่าทั้งหมดถูกต้องไหม เราวีก็ต้องตอบว่าถูกต้องนะคะ แต่ว่ามันจะอ่านยังไง แล้วมันจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ อ่ะ ดับแรกนะคะ เรื่องทั่วไปคงจะพูดไม่พูดเลยไม่ได้ค่ะ คือดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์เนี่ยมากุมกับลัคนานะคะ ได้องค์เกณฑ์นะคะ ได้องค์เกณฑ์ ตามตำราว่าความชั่วร้ายจะหมดไปนะคะ แต่ความชั่วร้ายจะหมดไป แต่ว่าในเรื่องจริงหรือว่าสถิติที่เราวิเห็นมาเนี่ยมันก็ไม่หมดนะคะ มัน มัน มันคือเขาเรียกว่าได้องค์เกณฑ์ก็จริงนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องได้รับ ได้รับผลของดาวเสาร์ไปด้วย นั่นหมายความว่าโอเคค่ะ คุณน่ะจะมีโชคใหญ่จริงๆนะคะ จะมีโชคใหญ่จริงๆนะ แต่ว่ามันต้องแลกมาด้วยความพยายามนะคะ แลกมาด้วยความอดทนนะคะ แลกมาด้วยความกดดันนะคะ คุณถึงจะได้โชคใหญ่อันนี้ จริงๆแล้ว reward เนี่ยมันค่อนข้างคุ้มค่านะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำตามที่เราวิบอกเนาะ อีกจุดหนึ่งเนี่ยคือราหูพระราหูนะคะ เขาเนี่ย มากุมลัคนานะคะ มาตั้งแต่พฤษภาคมแล้วเนาะ ซึ่งตรงนี้ จะอ่านได้ว่าช่วงราหูเนี่ยแปลว่าตัวแสบนะคะ ถ้าในเราในมุมของเราวิอะราหูแปลว่าตัวแสบ แปลว่าแทรกซึมนะคะ แปลว่าพลิกแพลงเนาะ แปลว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณต้องแทรกซึมนะคะ คุณต้องทำตัวกลมกลืนปรับตัวแบบกับกับเรื่องที่ผ่านมานะคะ กับเรื่องเรื่องที่คุณเจออยู่ปัจจุบันนี้อย่างมากนะคะ แล้วมันทำให้คุณเนี่ยวุ่นวายนะคะ ไม่สบายใจนะคะ ไม่สบายใจเนาะ แต่ว่าเอ่อมันวุ่นวายแล้วไม่สบายใจ ความเกิดความไม่สบายใจหรือว่าความอะไรต่างๆเนี่ยมันถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังรู้สึกแบบนี้อยู่เนี่ยมันหมายความว่าคุณน่ะยังปรับตัวไม่ได้นะคะ ยังปรับตัวไม่ได้อะพูดกันตรงๆเลยยังปรับตัวไม่ได้นะคะ ทีนี้เนี่ย อ่านให้ละเอียดอีกทีนะคะ ดาวเสาร์เนี่ยมาจากภพวินาศนะคะ วินาศ วินาศ แปลว่าเสียหายนะคะ วินาศ แปลว่าพังทลาย วินาศ แปลว่าความลับนะคะ วินาศเนี่ยยังแปลว่าแรงเบื้องหลังที่กระตุ้นทำให้ชีวิตเนี่ยก้าวต่อไปนะคะ แรงเบื้องหลังที่ทำให้กระตุ้นชีวิตก้าวต่อไป ซึ่งเราวิอ่ะไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยดาวเสาร์ในแต่ละปี คือแต่ละปีอ่ะมันจะมี อันอย่างอื่นมาอ่านประกอบด้วยนะคะ ว่าดาวเสาร์มีคุณภาพดีเท่าไหร่แล้วดาวเสาร์ในดวงเดิมเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ซึ่งถ้าเกิดดูจากตรงนี้ต้องบอกว่า คนที่เคยล้มละลายมาก่อน โน้ตนะคะ คนที่เคยล้มละลายมาก่อน คนที่เคยเสียหายในทางการเงินมาก่อนนะคะ หรือว่าคนที่ คนที่รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันหนักหนามาก่อนเนี่ย คุณจะฟื้นตัวได้นะคะ คือจะมีโชคเทวฤทธิ์ คือจะมีเงินเข้ามาค่ะ ทำให้คุณต่อชีวิตคุณได้นะคะ แต่วินาศเนี่ยอย่างที่เราวิบอก นอกจากในเรื่องของคนที่ คนที่ไม่เคยเสียหาย คนที่ไม่พังทลายนะคะ คือคุณจะได้เจอสิ่งที่มันเสียหายก่อนนะคะ แล้วคุณถึงจะได้โชคลาภนะคะ มีเขาเรียกว่าเป็น เป็นความยุ่งยากที่ทำให้คุณต้องแก้ไขก่อน คุณถึงจะได้โชคก้อนนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ย คนที่เป็นลัคนาราศีกุมอะค่ะ คุณจะหวังว่าคุณจะได้โชคลาภโดยแบบนั่งเฉยๆ แล้วก็มีโชคมาทับคุณเนี่ย เป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันมาจากเสาเนี่ยมันมาจากวินาศนะคะ วินาศก็คือความยุ่งยาก คุณต้องแก้ก่อนนะคะ ถ้าไม่งั้นคุณก็ไม่ได้ จบ <laughs> ง่ายๆนะคะ ต่อไป ก็จะเป็นเรื่องของ ความรักนะคะ ความรักของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ความรักของชาวลัคนาราศีกุม ดาวศุกร์อยู่นี่นะคะ ดาวศุกร์อยู่นี่ ความรักของชาวกุมเนี่ยอยู่กับ คือช่วงนี้คนกุมอยู่กับแฟนบ่อย อยู่กับแฟนเยอะนะคะ แล้วก็มีความรักแฟนเป็นพิเศษ ความรักค่อนข้างชุ่มชื่นนะคะ แต่ดาวศุกร์เนี่ยมันเล็งกับลัคนานะคะ มันหมายถึงว่ามันก็จะเป็นตำแหน่งพินทุบาทจรนะคะ ดาวศุกร์เล็งลัคนาเนี่ยอาจารย์ท่านว่านะคะ จะเดือดร้อนนะคะ จากคู่ครอง เดือดร้อนในรูปแบบไหนคะ เดือดร้อนในเรื่องของการรักคู่ครองที่มันมากเกินไป หรือคู่ครองเนี่ยมีเสน่ห์มาก ทำให้เขามีความรักที่มากมายเหลือเกินกับคนอื่นนะคะ ทำให้คุณรู้สึกเดือดร้อน เขาเรียกว่าอะไร ร้อนนะคะ หรือเดือดเนื้อร้อนใจในเรื่องนี้นะคะ อืม คนโสด มาดูคนโสดบ้าง คนโสดค่ะ คนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ กับคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าค่ะ กับคนที่สูงอายุกว่าค่ะ บางคนอาจจะมีคน support นะคะ คนที่ support คนนั้นกลายเป็นคนเลี้ยงดูคุณนะคะ นะ สำหรับคนที่เป็นคนโสดเนาะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการงานนะคะ การงานของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ การงานของชาวลัคนาราศีกุมเนาะ การงานเนี่ย มีความเจริญรุ่งเรืองดีนะคะ แต่ก็มีความขัดแย้งค่ะ กับหุ้นส่วน อ่ะ ยังไงอะ การงานมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ แต่ว่ามันต้องมีการปะทะคารมนะคะ หรือว่ามีความขัดแย้งนะคะ มีความขัดแย้งกัน ขัดแย้งทางคำพูดนะคะ มีการพูดจาแรงนะคะ ยั่วยุนะคะ ทำให้คู่ครองนะคะ หรือว่าหุ้นส่วนเนี่ย บายบายนะคะอ่ะ ก็อย่างที่บอกวิธีแก้ ถ้าคุณปากแรง คุณก็จะไม่ได้สิ่งที่คุณควรจะต้องได้ความเจริญที่คุณควรได้ไม่ได้นะคะอืม เป็นประมาณนี้ ต่อไป ก็จะเป็นเรื่องของ การเงินนะคะ การเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ หลายคน กระดุมพระปุตตะหลายคนมีการลงทุน ใหม่ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้น ใหม่เดี๋ยวเริ่มเริ่มต้นใหม่คือเริ่มต้นชีวิตใหม่อะ หรือว่าทำงานที่ชอบคืออนุญาตให้ตัวเองได้ทำงานที่ชอบแล้วอะค่ะเนาะ แล้วก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะเรื่องเจริญรุ่งเรืองดีเนาะ นี่คือเรื่องเงินเนาะช่องทางการหาเงินนะคะช่องทางการหาเงินเนี่ย มาจากช่องทางต่างประเทศนะคะมาจากผู้ใหญ่ มาจากผู้อุปถัมภ์ค้ำชูเรานะคะเป็นประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ต่อไปก็เป็นสิ่งที่ต้อง ระวังนะคะ ปัญหาและอุปสรรคนะคะ ความยุ่งยากนะคะความยุ่งยากหมายความว่าคุณจะได้โชคลาภคุณต้องยุ่งยากก่อนนะคะถ้าเกิดว่าไม่ยุ่งยากคุณไม่มีความยุ่งยากเกิดขึ้นถือว่าผิดนะคะถือว่าผิดคุณต้องเข้าไปแก้ปัญหาก่อนนะคะถึงจะได้ลาภผลนะคะเป็นอย่างดีเนาะ แล้วก็การลงทุนเริ่มต้นใหม่นะคะการลงทุนเริ่มต้นใหม่เนาะก็ให้ระมัดระวังนะคะเรื่องคือมันมีความเจริญรุ่งเรืองแหละการลงทุนนะคะมันมีความเจริญรุ่งเรืองแหละแต่ว่า เอออย่างที่เห็นนะคะคือถ้าเกิดคุณจะเจริญรุ่งเรืองเนี่ยคุณน่ะ งดการใช้คำพูดแรงๆอะค่ะจะทำให้คุณเนี่ย ดีขึ้นนะคะแล้วก็เจริญรุ่งเรืองได้มากขึ้นค่ะ ทก็จะเป็นประมาณนี้นะคะของชาวลัคนาราศีกุมค่ะในเดือนกันยายนค่ะส่วนในเดือนตุลาคมจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวค่อยมาฟังรวินะคะในเดือนหน้าเนาะและถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากที่จะเสริมดวงนะคะเป็นคนกุมที่เกิดวันเสาร์นะคะเป็นคนกุมที่เกิดวันเสาร์อยากเพิ่มพลังนะคะความอดทนให้กับตัวเองนะคะการจัดระบบระเบียบให้มันดีขึ้นนะคะรวิแนะนำหินอเมทิสนะคะตัวตัวอย่างก็คืออยู่ที่สร้อยที่รวิใส่อยู่ตอนนี้นะคะหินอันนี้นะคะจะช่วยทำให้เพิ่มพลังค่ะนอกจากเรื่องของความสวยงามแล้วเนี่ยยังเพิ่มพลังของความอดทนนะคะและเพิ่มพลังที่ทำให้ตัวเองเนี่ยมีความอึดมากขึ้นในการแก้ไขปัญหาและความยุ่งยากที่จะเกิดขึ้นนะคะเพื่อให้คุณได้รับทรัพย์ก้อนโตค่ะแต่จะใส่อย่างไร ใส่แบบไหนใส่เมื่อใดอันนี้รวิแนะนำนะคะว่าให้สอบถามรายละเอียดได้ที่รวิก่อนนะคะรวิก็จะมีบริการนะคะก็ติดต่อได้ที่ช่องทางหน้าโปรไฟล์ค่ะและใครอยากที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะก็ติดต่อได้ที่ช่องทางหน้าโปรไฟล์เช่นกันค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกด Follow รวิในทุกช่องทางที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่นะคะในเดือนนี้จบลงแล้วในเดือนหน้าเดี๋ยวมาพบกันค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบการอ่านดวงในสไตล์ของรวิวรรณดาพยากรณ์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์เรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ